สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแสงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าแสงนะคะ FC
เจ๊แสง
โอ้เจ๊แสงเนาะ
เจ๊แสงหรือป้าแสง
เนอ
เอาเอาจะได้ก่อน
อักเอามาผู้เดียวแตะโดนแล้ว
มาจากไหนครับเนี่ยมาแบบดึกๆดื่นๆนะครับ มาแบบใดครับ
โอ๊ยขายเนื้อเลยค่ะ ก็เลยฟ้าวมา
หืม ฟ้ามาแบบใดครับ คือมา
ฟ้าวมา
ตอนนี้มันสองทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วครับนี่
แม่นอยู่จ้ะ
มาแบบใดครับ
โอ๊ย
เพิ่นเห็นทีมงานมาหลาย
พอดีได้ไอ้นั่นไหมคะ
หืม
น้องสาวเพิ่นถูก
ฮะ
ตัวเลขนำแม่ชีแม่ขาวมา ก็เลยเขาบ่บอกเขาอักเอาหลายเทื่อแล้วล่ะ
อืม
ประมาณสี่ห้างวดแล้ว
ครับ
ค่ะ พอดีป้าแสงหัวก็รู้ก็เลยว่าเอามาให้แหน่
อืม
แบ่งปัน
ค่ะ
FC แหน่
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอย่าเอาแต่ผู้เดียวหลาย
อ
อืม
จ้ะ ก็เลยฟ้าวมานี่ล่ะ
ืม
ได้ยินข่าวว่าอ้ายพองๆกับบ่าวอีสานทิดแก่นมา ก็เลยอยากเอามาฝาก
อืม
ค่ะเพื่อได้แบ่งปันกับ FC จ้ะ
เลิกงานแล้วนี่ฟ้าวมาเลยบอกป้าแสง
ฟ้าวเลยจ้ะ เพราะว่าเลิกงานทุ่มหนึ่ง
โอ้เป็นโชคเป็นบุญเด้นี่
ถือว่ามีโชคเนาะ
แม่นเพราะว่า
ว่าจะได้ก่อเพิ่นถึงมาหลายงวดซั่นบ่
ถูกมาห้างวดแล้วเดะค่ะ
ห้างวดติด
ห้างวดติด
อันล่าสุดนี่เพิ่นถือตัวใด
แปดหกห้า
โอ้
ตรงๆซั่นบ่
แปดหกห้า
ค่ะ
เจ้าไปอยู่ใส่มาเจ้าเขาบ่บอก
ค่ะ
เจ้าคือว่าบอกกันแต่ก่อน
เขาเขาคอยเขาบ่บอก
คืออยู่นำกัน
นี้
ฮะ
อยู่เนาะ
เขาอักเอา
เขาอักเอา
แม่น ก็เลยทีนี้รู้ว่าเขาถูกนี่ล่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าให้แบ่งแหน่ แบ่งหมู่แหน่ แบ่ง แบ่งปัน FC แหน่
อืม
ค่ะ ก็เลยไปขอนำเขามา
เป็นเป็นเลขมาจากไสเกาะ
อืม
นำแม่ขาวแม่ชี
อืมเพิ่นเพิ่นบอกว่า อันเมสซี่อยู่ไสเพิ่นบอกบ่
บ่บอกเดะค่ะ
บ่บอกเลย
อืม
เพิ่นบ่ให้บอก
แม่นบ่
แม่น
เฉพาะอันบ่เห็นเจ้าเว้าถึงเนาะอยู่ดีๆก็คือว่ามื้อนี้เจ้าบอกว่าอาตังสิไปหาเด้อว่าซั่น
แม่น นั่นล่ะ
อืม
จ้ะ นั่นล่ะเลยว่า พอดี อั่น หัวก็ น้องนั่นหัวก็ยอมให้
โอ
อืม
ค่ะ
้
อ๋อเพิ่นเพิ่นหัวแต่สิให้อั่นเจ๊แสง
แม่นค่ะเขาก็ยอมให้ยอมเปิดเผย
เราก็ยอมให้ยอมเปิดเผย
เพราะว่าปกติเขาอักเอา
แสดงว่าไอ้เขาถูกมาหลายงวดเขาอักเอาคนเดียวมาแต่ดนแล้ว
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้เจ้าบ่รู้เรื่องเลย
บ่รู้เรื่องนำเขา ทีนี้พอดีได้ยินก็เลยไปกระซิบถามเขาว่าเฮ็ดจั่งใดขอแหน่
อืม
ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ อยากแบ่งปัน FC เราแหมค่ะ
แม่ขาวนี่ที่ไปที่มานี่ เลขเพิ่นเข้าดีบ่คะ
เข้ามาห้างวดแล้วเดะ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ให้อยู่ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นสิบ่บอกโดยตรง แต่ว่าเป็นสิเป็นคนอื่นแม่น
แสดงว่าบ่บอกเบิดซุคนแม่นบ่
แล้วแต่เพิ่นสิให้ค่ะ
อืม
อันนี้เพิ่นเพิ่นให้มาแล้ว แต่ว่าอั่นเจ๊แสงนี่บ่บ่แม่นผู้ใดมาโดยตรงแม่นบ่
แม่นจ้า ไปขอนำเขามาอีกทีหนึ่งเดะ
โอ้ไปขอนำเพิ่นมาอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น
อันนี้ก็คือ
งวดงวดวันที่หนึ่งกันยานี่เพิ่นให้มาแล้วบ่
ให้แล้วค่ะ
ที่ที่โอ้
ขอ
อืม
อันจั่งจั่งได้ฟ้าวมาหาอั่น
มาแล้ว แม่น ฟ้าวมาน่ะค่ะ เพราะว่าเลิกงานทุ่มหนึ่งฟ้าวมาหา
ทีมงานนี่ เนาะอยากอยากให้แบ่งปันให้กับ FC
แม่นค่ะ
ป้าแสงนี่ปกติอาชีพก็คือ
อืม
ขายเนื้อเนาะค่ะเนาะรับจ้างขายเนื้อนำเพิ่น
ขายเนื้อ รับจ้างขายเนื้อ
เลี้ยงงัว
ค่ะ
เวลาทำงานเพิ่นก็สิเป็นช่วง
กลางวัน
แปดโมงบ่
8 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
แสดงว่านี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้คือค่ำแล้วเด้ เพื่อเพิ่นสิเดินทางมาหา
บ่แม่นค่ำละมืดล่ะ
แม่นค่ะ
เพื่อสิเดินทางมาหาเจตังอยู่ทงนาพี่เด้พี่น้อง
เสียงเขียดจะหน้าห้องแก้วเลยเนี่ย
แม่นค่ะ
นั่นน่ะ
สวนบ้านสวนเจ๊ตังค่ะนี่ ฟ้าวมา
ตอนนี้น่าจะสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วนะคะ
อืม
FC
พอดีทีมงานเราก็มาจาก
ครับ
อั่น บุรีรัมย์มาจาก อั่น ทางไกลแหน่เนาะ
แม่นจ้า
บัดนี้ได้จังหวะโอกาสดีเลยนี่
ค่ะ
อั่น เจ๊แสงหรือว่า อั่นแล้วแต่สิเอิ้นดอก อั่นแต่ว่าทางแอดมินนี่เอิ้นเพิ่นว่าน้องแสง เพราะว่าเพิ่น
ค่ะ
อืม
เป็นน้องอยู่แต่ว่าอั่นเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิล่ำซำเดะแสดงว่าเพิ่นได้ตัวเลขนี่เพิ่น
ค่ะ
จังหวะ
สิมีโชคอยู่
เนาะ
ก็ต้องเอิ้นเพิ่นเจ๊แสง
เอิ้นเจเนาะ
เอิ้นเจ๊ตั่วเนาะ
เจแสงพารวยแม่นบ่ค่ะ
คนมีเงินก็ต้องเอิ้นเจ๊ตั่ว
เอา
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นมีช่องบ่ล่ะครับ
มี
เจ้ามีช่องอยู่บ่เจ้าคือบ่บอก FC เธอเพิ่
เออหาครับ
ช่อง
นอยากเข้าไป
เพิ่นไป
ช่อง
เออเพื่อ
ติดตาม
ป้าแสงพารวยจ้า
หาเพิ่นได้ไปกดติดตามครับ
เออ
แม่น บ้านฟ้าจะเป็นกัญญาพัฒน์ ยุพานิช
ครับ
อืม
ค่ะ บ้านแดงนี่จะเป็นป้าแสงพารวยจ้ะ
ครับ
บอกตรงๆนะครับ พี่น้องเพิ่นบ่เป็นหยังดอก
เนาะ
ครับ ช่อง YouTube
ยูทูบค่ะ
ช่องหยังครับ
ป้าแสงพารวยจ้า
ป้าแสงพารวย
ค่ะ
ค่ะ
เพจ
ครับ ทางเพจทาง Facebook
เพจกัญญาพัฒน์ ยุพานิชค่ะ
ถ้า
อ่า
อืม
ผู้ใด
พี่น้อง
อ่ะ
อยากไปติดตาม
ครับ FC นะครับท่านใดอยากได้โชคลาภโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปกดติดตามทั้งช่องนะครับ ป้าแสงพารวยแล้วก็
ค่ะ กัญญาพัฒน์ ยุพานิชค่ะ
อ่าฝากไปติดตามนะครับพี่
อืม เพราะ
ค่ะ
น้องเด้อนะครับ
ว่าตัวตัวเลขที่ป้าแสงได้มานี่ อ่าเป็นน้องสาวเป็นคนรู้จักกัน
แม่นค่ะ
เออเพิ่นอักถูกมาหลายงวดแล้ว
แม่นจ้ะ
อืม
แต่เพิ่นบ่บอกไผจักเทื่อ
บ่บอกค่ะ
แต่ว่าป้าแสงรู้อยู่ว่าเพิ่นถูก
รู้อยู่ค่ะ
เออบัดนี้งวดนี้ก็เลยขอเพิ่นเนาะ
แสดง
ขอเพิ่น เพิ่นจั่งให้
ก็ถือเออก็ถือว่าเที่ยวนี้เราได้ออกสื่อแบ่งปันเป็นครั้งแรก เพราะว่าป้าแสงหรือว่าน้องน้องสาวเพิ่นที่เพิ่นว่าเนาะเราก็บ่รู้จักดอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เคยออกสื่อหม้องใด
แม่นจ้ะ
อ่า ถือว่าเป็นงวดแรก แต่ว่าเพิ่นว่าถูกมาหาหางวดติดแล้ว
ห้างวดจ้ะ
งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆ
คือ
สามตัว
แปดหกห้า
ตัวไหนนะครับ
แปด
แปดหกห้าจ้ะ
บอลนี้ชัด
อืม
แปดหกห้าค่ะ
แปดหกห้านะ
เข้า
เอา
ครับ พี่
ค่ะ
ถือว่า
น้องเด้อ
เข้าตรงๆเลยเนาะ
เราเป็น
เข้าตรงเลยค่ะ
ถือว่า
สามตัวเลย
ถือว่าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคือผู้โชคดีก็คือ
ค่ะ
เพิ่นได้ตัวเลขมาแล้ว
แม่นจ้ะ
แล้วอันเจ๊แสงเนาะหรือว่าน้องแสงนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปขอจากเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ให้มาอยู่เนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นให้มา
เพิ่นให้มันเป็นเลขเป็นซองมา อันเพิ่นว่าที่ที่ที่เว้าก่อนถ่ายทำนะ ที่บอกว่าเป็นนั่นเพิ่นให้เป็นซองมาบอกเพิ่นส่งมาให้แม่นบ่
เป็นซองค่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิให้เฉพาะคนที่อยากให้เป็นเลข
อืม
แม่น
อืม
ลับแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ เพิ่นแบ่งให้เฉพาะคนที่เพิ่นสิเอา
คือได้ยินป้าแสงว่าอันอาตังเพิ่นบ่เพิ่นสิให้เฉพาะคนพิเศษเท่านั้น
จ้ะ
เพิ่นสิเลือกคนให้ว่าซั่น
ครับ
แม่นจ้ะ
อืม
ครับสำหรับ
ข้อยนี่ก็พยายามถามอยู่ว่า
อืม
เอ่อขอพยายามขอขอบ่ได้จักเทื่อแต่ว่ามื้อนี้จังได๋ข่อยต้องออกไปหาเจ้าข่อยได้เลขมาแล้วว่าซั่นแม่นบ่
เออ เออ
แม่นค่ะแม่น
บัดนี้บัดนี้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นส่งมาให้น้องสาวผู้นั้นแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นอันเพิ่นใส่ซองมาบ่
ใส่ซองมา
มื้อนี้เจ๊แสง
ค่ะ
น้องแสง
ค่ะ
เอาอันใดดีเนาะ
เอาซองที่เพิ่นส่งมาให้นี่ เอามาเผยแพร่เอามาแบ่งปันให้กับ FC ทุกๆช่องมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาอยู่เนาะซองเนาะ
ได้แล้วค่ะ
ใส่เบิ่งแหน่
อืม เดี๋ยวเด้อค่ะ
สนสนใจได้พี่น้องอยากเบิ่งตัวเลขนะคะ
ขอเบิ่งซองแหน่อันอันนี้เพิ่นส่งมาให้ทางเพิ่นเนาะอัน
แม่นค่ะ
บ่มีหยังตัวนี่ตัวหนังสือแปลนแป้นแน่นเพิ่นบ่
เอา
ซอง
ได้เขียนหยังเนาะ
มันอยู่ในนี้ค่ะ
หืมอยู่ใน
อ๋อเอาอยู่
มันอยู่ในนี้
นี่บ่
อยู่ในหันเอาเปิด
แม่น
เปิดให้เบิ่งแหน่ไปหยังบาดนี่
เปิด
เปิดผอบ
บ่แม่นเปิดผ้าอบเปิดซอง
เปิดซองนะคะ FC
เอา อันนี้แม่ชีแม่ขาวแม่ชีเนาะ
แม่ขาวค่ะ แม่ชี
เอาสิเป็นเลขใดเนาะพี่น้องรอลุ้นเอาบานปึ้ง
เดี๋ยวมึงจะพูดเดียวกันไหมล่ะ
อ้าว
งามอยู่เดะค่ะ
เด้
FC ค่ะ ตัวเลขงามงาม
ตึ๊บมาแล้ว
เออบาทนี่พี่น้องเอา
อ่ะนิ่งนะครับ นิ่งเลย
เลขหยังแน่ล่ะบ่นี่
รับแม่ขาวหนึ่ง
รับแม่ขาว
มาแล้ว
กันยายน
ว่าซั่น
ค่ะ
สองพันร้อยหก
โอ้เพิ่นเขียนว่ารับแม่
FC นะคะ
สิบแปด
ขาว
ค่ะ
สำหรับตัวเลข
เก้าหกหนึ่งค่ะ FC
กับ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์
แค่นี้
ค่ะ
ป้าแสง
มี ค่ะ
อันนี้นะเจ้ากับว่าท่านได้เปิดมันบ่
แม่นจ้ะ เปิดพร้อมกันนี่ล่ะค่ะ
บ่เราเราหัวตะแกบ่หัน
อ๋อแกเมื่อกี้นี้
ค่ะ แม่นค่ะ แกะเมื่อกี้
หูพร้อมกันทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
เอาจังไดก็ถือว่าออกสื่อครั้งแรก
ครั้งแรกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่เคยออกสื่อจักเทื่อแม่นบ่
บ่ออกค่ะ
แสดงว่าป้าแสงถือว่าทำสำเร็จเพราะว่าได้ยินข่าวว่า จะติดตามเลขลับของแม่ขาวมาฝากเจ๊ตัง
ที่จริงตัวตัวตัว
วันนี้ได้มาแล้ว
อันตัวน้องสาวผู้เพิ่นได้มานี่เพิ่นก็บ่อยากให้ออกสื่อเดะ
แม่นค่ะ เพิ่นบ่ให้ออกสื่อ แต่ว่าอันนี้เราไปขอเพิ่น
แต่ว่า อันเราขอเพิ่นแล้วเนาะ
ค่ะ ขออนุญาตเพิ่นแล้วค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตอันน้องสาวนำเด้ออันน้องน้องสาวนี่ก็บ่เคยเห็นเพิ่นดอก
ค่ะ
แต่ว่าก็ขออนุญาต
เก้าหกหนึ่งแล้วก็
จ้ะ
เพราะว่าป้าแสงก็เป็นผู้เอามาจาก
เจ็ดศูนย์นะคะ FC เลขลับแม่ขาว
จากเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาแบ่งปันมีแค่นี้นะครับ
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่ง
มีแค่นี้ล่ะค่ะ FC เก้าหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะคะ ตัดเลนเอาเด้อค่ะ
อ๋อเก้าหกเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ้าวทางนี้นะ
หกหนึ่งอ้าวทางคุณบ่ได้
หันหันไปนิดหน่อยนิดหน่อย
ทายบ่
พอ
เอาดีตัวเพิ่นมาบอกเฮานี่
เดี๋ยวเด้ออ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
อ้าว
อ่ะ
ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
อยากมีโชคมีลาภนะครับพิมพ์สาธุสาธุเข้ามานะครับ
ย้ำตัวเลขค่ะป้าแสงรับแม่ขาวค่ะ
รับแม่ขาวนะคะ เก้าหกหนึ่งค่ะ เก้าหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ค่ะ
แค่นี้
อันนี้ปล่อยครั้งแรกใช่ไหมคะ
ปล่อยครั้งแรกค่ะ
ย้ำครับ
เข้ามากี่งวด
เข้ามาแล้วห้านะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดค่ะ
ตัวไหนครับย้ำครับ
ที่สำคัญไม่เคยออกสื่อนะครับ
ย้ำค่ะเก้าหกหนึ่ง
ออกสื่องวดแรก
เจ็ดศูนย์ค่ะ
น้อยๆแข็งๆนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาป้าแสงเหลียวเบิ่งกล้องให้แหน่จักหน่อย
ค่ะ
โอ้ป้าแสงมานะเจ๊แสงน้องแสงอันแล้วแต่สิเอิ้นเนาะแต่ผู้นับถือกันจังไดก็เอิ้นกันไปตามนั้น เอามองมองกล้องจักหน่อยครับ ขอภาพนิ่งครับ โอเคครับ
อา
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคครับผมสำหรับแนวทางของแนวทางนะครับ ป้าแสง
จบแล้ว
ค่ะรวยนะคะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ FC สวัสดีค่ะ
พารวยนะครับ ผมที่ นำมาให้กับพี่น้อง FC นะครับ แม่ชี